สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอ้าสวดเพราะว่า
สวัสดี
นี่ว่าสวัสดี
คุณยายยงนะคะ
จ้า
ขอคุณหมอสอบประวัติเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
จ้า
คุณยายอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านไหม
อ๋อยังอ่ะ
ว่าได้อยู่บ้านคอนจีดคือเพิ่นดอกว่ามีเงิน
โอ้ยโมเมนต์จังสาร หมอเพิ่นถามว่าคุณยายยงอยู่หมู่บ้านอะไรชื่อว่าหมู่บ้านอะไร
ค่ะ
ขันพูดดีๆจังสิกันสิอยู่หน้าแกนี่ละ
หน้าแก
บังตาแดงใจบ้ายน่ะเนาะ สุดแดงนี่มันแย่งผัวคน
อ๋อ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่คะยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ตายกำนันตู่ไปใช้เนาะวันนี้เนาะ
มันก็ถามหากำนันเนาะบัดนี้
เล่าหูจักเลขที่บ้านเนาะ อ๋อบ้านเลขที่44
44
ค่ะ
จ้า ทับสี่
ทับสี่
โอ้เลขสวยเว้ย
หมู่สี่
หมู่สี่
ซอยสี่
สอง
โอ้ยก็จักว่าบ้านอีหยังนี่จะ
กับบ้านน้อยแก่นี่แหละเขามา
โอ้ โอ้
บ้านมักแหนเขาดอกสัวหลาย
แล้วคุณยายยงเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนมา
เอา เข้าใจกันว่าอยู่
โอ้ยมันเป็นทางสั่นตัวยาย คุณหมอถามว่าคุณยายยงนี่อยู่บ้านเนี่ยมีอาการหยังบ่มีอาการเจ็บบ่ปวดบ่อาทิเช่นว่าปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่
แอวปวดแล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้ว8ปวด
อ๋อโรคละ30 บาทค่ะยาย
โรคละ30 บาท
ปวดใต้เงียวดอก เช่าแล้วปวดใต้เงียว
เอ้ามันนึกว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกโทษ ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ่งก็ได้นี่
โอ้ โอ้ เพราะว่าโรคละ30 บาทมันหลายโรคเลยปวดที่เหี่ยวอะ โอ้ยันเสียเงิน
แล้วคุณยายยงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ผิดอยู่จ้ะ
เป็นอะไรเหรอ
คันจ้ะ
แล้วคุณยายยงคันตรงไหนคะ
คันตรงไหนต้องบอกหมอ
ใช่บอกคุณหมอมาเลยนะจะได้จัดยาถูก
ไอหมอเนาะ
บ่อายแล้วบอกไปเลย มันจะได้นั่น
คันอยู่ อีมีหน้านี่ล่ะ
มันอยู่หม่องไหนอีมีหน้าเนี่ย
เอามันอยู่แบบอิติปิโสนั่นละ
โอ้ย
ซอที่แตกขึ้นอย่างนั้น
โอ้ย
ขั้นว่าได้อยู่ได้นอนหมอ ขั้นบ่มีวัดเสาร์วันอาทิตย์
เออ
นั่นไว้ว่าขั้นอีกเหรอ
โอ้ย
อ้าวอียงมึงอย่าไปเกลาต่อหน้าหมอมันน่าเกลียด
เอามึงมาให้กูเกามึงสิกูห้าวดีบอก
โอ้ย
โอ้ยแห้งหนักอย่าแห้งโอ้ย
โอ้ย ไม่สั่งไม่มีเสียนแน่เนาะ
ยังว่า
ขั้นอุบาทอุพาโล เมื่อเช้านี้อีสานมาจากหันตาเศร้าเศร้ากำลังสิจอเข่าใส่บาตรให้หลวงพ่อ
อืม อืม
ขั้นยินยินขึ้นมา หันจีเก่ากับหลวงพ่อกับเหลียวบ้างเนาะ
อืม
ใจให้แล้วก็ยิกเอาแล้วยิกเอายิก
โอ้
มันบ่แม่นอีกแล้วกูเบิ่งอยู่นี่มันถอนขนหนูคักๆนี่แหละ
เอาแต่แม่มันสิบาทเถอะเพราะเป็นของแม่กูดอก
เออ
แล้วคุณยายยงจะให้หมอทำยังไงคะ
เบิ้งไข่แน่หมอ มันยังจะขั้นอุบาท
เขาจะให้หม อตรวจให้
จ้า
อ๋อ
ผู้ชายหนีไก่ๆอย่ามาเบิ้ง
อ๋อบ่เบิ่งดอก
แต่ว่าคุณยายยงใส่กางเกงมานะคะ ไม่สะดวกแล้วค่ะ
แกออกก็ได้ตัวหมอ
แล้วมีผ้ามาเปลี่ยนไหมล่ะ
นี่ตัว
เออเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าก่อน
จ้า
เดี๋ยวเอาซอรี่
ฮะ
อียงมาสิตรวจยังก่อ
เขาเรียกว่าตรวจภายใน
ตรวจภายใน
ค่ะ
ตรวจภายใน
เนี่ย มันบ่อยากอายจี
อายให้หยังมันถึกแล้วจึงยายยงเนี่ยมันถึกแล้ว
ตา
เขาไปหาหมอหมอถามเขาต้องตอบตามตรง
เออ เออ
อาการไข้ของคนเขาเนี่ยตั้งไข่เนี่ยมันมีหลายอย่างดิ
ใช
ได้ฝ่าย
เออ่
ไข่บางที่ที่มีปวดหัวบางที่ที่มีน้ำมูก
แม่น อืม
บางที่ที่ไข่ยังมือเศร้าบาง
เออ
ที่ที่ไข่ยังมือแรงบางที่ที่ปวดตามตัวเขาต้องบอกคุณหมอไปว่าไข่แบบนี้คุณหมอ
เออ เออ เออ
ใช
เพิ่นจังที่จ่าย
่
บอกอาการตามที่เจ้าของเป็น
ยาถือ
ต้องเล่าอาการอย่างละเอียด
เพราะที่ได้จัดยาถือที่ได้วิเคราะห์ถือ
เจ้าเคยเห็นบ่บางคนไปถอนแขว
ค่ะ
อืม
หมอถามว่าปวดเล่มไหนล่ะยายปวดเล่มนี่เล่มนี่เล่มนี่หมอถอดออกให้มาหอดบัตรยังปวดอยู่แสดงว่าพิษอ้าว
เออ เออเออ เออเออ
โอ
ไม่ยังไง
มันก็ถอ้ดทักถอดแน่แท้สัน
ย
โอ้ย
ว้าย ว้าย
โอ้ย
โอ้ครับ
มันบ่แม่นยาดม
ไอ้
โอ้ยกูกับเบิ้งพิสูจน์ของกูละเว้ย
เสร็จแล้วนะคะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นคุณยายยงนอนลงเลยค่ะ
ฮะ
นอนลงค่ะ
นอนลง
ค่ะ
ใส่ละลง
จะโอ้ย
นอนลงบ่ได้นอนกะลง เดี๋ยวไปได้นอนหรอก
ถามหาลง
ขอโทษนะหมอ
พุ่นอยู่วัดพุ่นทั้งหลายก็ลง
ว่าได้อาบน้ำ
โอ้ย
โอ้ยเหม็นแล้วเนาะ
โอ้กูยันหมอล่าออกดูเด้อมึง
นอนลง
นอน
ฝากเขาอดเอาเด้อหมู
จ้า
หมอเพิ่นละเอียด
โลด เหม็น
เอาตามใจหมอ
ตรวจเนื้ออ้าว ตรวจภายในเลยเอาขามัดกันไม่บาดเนี่ย
อยากอายเนาะ
โอ้ย
คุณยาย
จ้าเหอ
คุณยายนอนแบบนี้คุณหมอตรวจไม่ได้นะคะ
เอา
นอนใหม่ค่ะ
นอนหงายนอนหงาย
ใช่นอนหงายนะคะ
เฮ้อหงายจี เอาขันเอา
หมอ โอ้ย
อ้าว มันสิแล้ว
นอนหงายยังบอกขามัดกันไหมไปตรวจได้บ่บ่
เดี๋ยวคุณหมออีสานจัดการมันเอง
คนว่าเนี่ย
บอกมัน
อีหามึงเอ้ย ตรวจภายในภายในเสียวขาหนีบกันได้มาสิตรวจได้ที่ภายในนั่น
หมอเพิ่นเห็นอยู่ตัวเพิ่นหูจักตัวอีปอบ
บ่หูจักมึงตั้งปึกเนาะ ปึกหักเนาะนอนทำไม
ถ้าได้อีปอบ
นอนทามึงนอนกับผัวมึงนั่น สร้างปึกหลายก็ได้
มันจะตรวจได้
นอนกับผัวกู เอากันละ
แน่แน่แน่อีหมด
ตามบายรถหมอ
เอาอีไฟ ไฟ
เออ
หมอบลง
หมอไปหยัง
เขาเจ้าสิยิงปืนไงแล้วฮะน่ะ บ่เห็นติปากกระบอกดำปื้อปื้อนี่
โอ้ยหาเอ้ย
มึงอย่าตัวกูว่าแม่นยิงปืนไงมึงมานี่มานี่
ไม่หังอ่ะ
กูสิพาเล่นกีฬา
เอากีฬาอะไรเฮ้ย
กูสิพาแข่งอันกูสิพาแข่งสนุก
เอา ห่วยห่วย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฟ้าว
แข่งเลยวะ
อย่าฟ้าวแทง
แข่ง
ให้ลูกมันนิ่งก่อน
อ๋อทำไมมันติดชิงแท้
ต้องว่า เล่นดีๆนะ
กิน เดี๋ยวเรากินสีกินแดง
กินสีกินสี
สีใด
เอาสีดำแต้มจังหลาย
โอ้ดำกินบ่ได้มันกันสนุกดีดี ดีกันอ่อนตอนเลย
แต่มันสิได้แท่งง่ายว่าเดี๋ยวนี้กูสิได้เล่นน้ำ
เอารถเนาะ
เอาเลยชัวร์ ว้าว
ไม่เห็นอย่างนี้ฝ่าย
แข่งสนุก
สนุกแม่มึงติผู้จักลูกโบลิ่งกูติ
โอ้
ใช่แล้วหมอ
คุณยาย
จ้าเหรอ
คือว่าคุณหมอไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยนะคะ
เห็นจากไหนครับหมอ
ไปตรวจที่อนามัยดีกว่านะคะ
ที่ขออย่าแก้ขั้นนะครับ
ค่ะ
เอายายังดีเหรอ
อย่ามอง
ยามอง
จ้า
เอามันจะบ่แสบไปยังติ
แสบกระช้างแม่มัน
เอาขนมมักแสบคือมึงคือบ่หักบักพริกดิบมันท่าโลด
มาพริกมันเป็นแนวท่าอีปอบมาพริกแนวกิน
เอาท่าจะกระกินก็ได้กว่า
คุณ